มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เชียงใหม่แผ่นดินไหวที่แม่แจ่ม ความลึก หนึ่ง กิโลเมตร ไร้รายงานความเสียหาย วันที่ สี่ กันยายน หกสี่ ว่าที่ร้อยตรีณัฐพงศ์ จิตวิการ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยนะคะว่า เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด สองจุดหนึ่ง ความลึก หนึ่ง กิโลเมตร ที่บริเวณตำบลกองแขก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เบื้องต้นนะคะ จากการประสานไปทางอำเภอแม่แจ่ม แล้วก็อบต.กองแขกนะคะ ไม่มีรายงานความเสียหาย และไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน ทั้งนี้หากมีความคืบหน้า จะมีการแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ